เจาะน้ำให้เขานั่นการแล้ว
โดยกราบสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องอีกเทื่อหนึ่งเด้อเนาะมื้อนี้ก็พบพ่อกับบ่าวคำไพคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่บ้านที่เฮือนสาวใบกับบ่าวเทิด คือเก่าพ่อแม่พี่น้องเลยตอนนี้ก็ทางบ่าวเทิดแล้วก็ทางทีมงาน ทางอันพอลุงสร้างเพิ่นกำลังขุนเขียวเฮ็ดที่อยู่เฮ็ดที่พักให้ทางบ่าวเทิดเพิ่นพี่น้องเลยเพราะว่าตอนนี้ เพราะว่าตอนนี้ก็ฝนตกอยู่เบิดมื้อตั้งแต่เช้าแล้วตอนนี้ก็สิบสองโมงก็ยังบ่ได้เช้าตกเทื่อพี่น้องเลยเนาะทางทีมงานและก็ทางพ่อลุงก็พากันเร่งมือเร่งมือเฮ็ดอยากให้มันแล้วไวที่สุดอะไรพี่น้องเลยเพราะว่าทางทีมงานก็กระบาบทางบ่าวเทิดและก็สาวใบเพิ่นที่ต้องนอนฝนตกห่ำอะไรพี่น้องเลยเนาะทางใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ฝาก FC เบิดสู่ผู้สู่คน ช่วยเป็นกำลังแห่งใจให้ทีมงานในเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยเนาะแล้วก็ฝากเป็นแห่งใจให้กำลังใจทางบ่าวเทิดแล้วก็สาวใบแน่พี่น้องเอ๋ยถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำ FC เบิร์สู่ผู้สู่คนนั่นแหละพี่น้องเอ๋ยเนาะที่เขามาเบิ่งมาชมแล้วก็มาติดตามให้กำลังใจตั้งแต่ต้นตลอดมาอะไรพี่น้องเอ๋ยโอเคพี่น้องเนาะมาฮอดแล้วก็ทางบ่าวกำไพก็จะได้พาพ่อแม่พี่น้องหรือว่า พา FC เบิร์ดทุกๆท่านอะไรเข้าไปชมภาพบรรยากาศ สดๆฮ้อนๆอยู่ตอนนี้ที่บ้านของบ่าวเทิดกับสาวใบเพื่อนพี่น้องเลยโอเคพี่น้องอ่าโทษพี่น้องเลยผู้ฮะ
ฮะห้าพันกับบ่เจาะเนาะเอ้าเขาสิเจาะบ่ล่ะโอ้ยแม่งอันนั้นแล้วแต่มันใกล้เนาะ
เออ มันใกล้บ่
ข่อยทางเขาตั้งเก้าพันบุน่ะข่อยเจาะอยู่ตรงเงี้ยวกันตั้งเก้าพัน
โอ้ติดใจติดหยังเนาะ อันนี้โยกเอาซื่อๆเนาะ
บ่บ่ ท่อจะใช่ของแท้ชื่อท่อของแท้อย่างของแท้เพิ่น
กาเสือเอาตอกกาเสือ
ท่อธรรมดาแล้วแต่ว่าให้คุณไม่ใหญ่ไม่ได้
แม่น่าจะเจ้าใหญ่แหละเพื่ออนาคตเขาใช้เนาะไหลน้ำไหลใน
แห้งแห้งดีแล้วมันไกลอยู่นี่เนาะเขาถามเพิ่นว่าเก้าพันพู้นแล้วเขามันไกลเขานะ
ไอ้เทิด
อยู่ในนี่นี่
ลงมากินข้าวก่อนเมียเฮ็ดกินท่านี่
อืมให้ง่ายให้เธอเป็นคนที่ให้เธอเป็นคนนั่นเองถ้าเรา
กินข้าวจังขึ้น
ติดต่อ
จะเข้า
เฮ็ดอีกเที่ยงบ่าย
แม่น
แห้งส่งเงินไว้ซื้อกระทังน้ำใหญ่ให้แล้วเนาะ
โมงแล้วลงมาลงมา
แม่น
คันมันเหลือจากจอน้ำนะ
แม่นแม่นสบายต้มยังอะน่ะ
สุดยอดสุดยอดเร็วๆมากินพร้อมกัน
ต้มเอ็นดู
เออข้อยเห็นนั่นเล่า
บ่าวเทิดเรามีบอลนะบ่ตู้นะ
ไทยมาใส่
ติดต่อจอน้ำนะ
บ่นอนนะ เออเราอันนั้น
หรือว่าในใดอะนะ
พอลุงได้กินข้าวน้ำเพิ่น
ก้อนบัดบัดฮอนมือจ้อก้อนอย่างบอกเรา
โอ
พากั้นกินข้าวผมเมียเลยปะ
อันนี้ยังบ่ได้เตรียมตัว
ตอนนี้คือว่าคุณเขียวเฮ็ดบออยู่มันเศร้าซะก่อนเนาะ
แม่น
บ่าวเทิดยังบ่ได้กินเนาะข้าวเช้า
ลงมาแล้วลงมาแล้ว
อ๋อยี่ไปเป้ยบัดนี้หาเมียแกงหน่อไม้รอถ่าอยู่พี่น้องไป
แน่นะสิตำแจ้วชูพัวแล้วตำใส่
ตามใส่กระป๋องเลยบ่นะฮะโอ้ยทีมงานบ่ได้คก
อันนี้ต้มยังอันนี้สบาย
กับสากมาพี่น้องเอ้ยต้องขอโทษขออภัยไว้มืออื่นบ่จานสิเอาคกกับสากมานะ
ต้มใส่ไข่ อันนี้
มื้ออื่นเอาสิ้นมาลาบพร้อมมื้ออื่น
ต้มใส่ไข่ใส่ยังอันนี้
มื้อนี้ฝนตกก็เลยต้อง
ต้มเห็ดหยังอะนะ
เออความหมาย
ขอโทษ FC เนาะ
อืม
มันเปียกเปื้อนพี่น้องเอ้ย
นี่มาเถิดมาเถิดมานี่มานี่
ล้างมือลองเนาะเนาะ
ลองมึงดูนี่
ไป ยิ้มไปเป้ยลงมาได้กินสีมือเมีย
ต้มเลยนี่ฮะแกงหน่อไม้ไปได้นี่ฮะ
ครั้งแรกบ่นี่ฮะที่มาอยู่นี่นะบาเทิด
ครั้งแรกแล้วนี่
ครั้งแรกพี่น้อง
เว้าไปกินดูอยู่ไปเห็นอยู่ตอนนั้นก็ได้
ขอลุงจีเมื่อแล้วก่อนแล้ววะ
ครั้งแรกแกงหน่อไม้อะได้บาบอส
อยู่บ่นี่นะมื้อนี้
โอ้ครั้งแรกอยู่บ่อนนี้วันนี้เราตำแก้วนะ
เมน เป็นยังไง
เดี๋ยวจีเมื่อก่อนจังหน่อยอยู่มาบ่
เป็นยังไงยกโป้ให้มาชิบบ่ให้มาชิบเลยพี่น้อง
เอ้ยผู้ชาวเพิ่นต้มชุกินเด้ผู้ชาวเพิ่นแกงชุกินเพิ่น
ทำข้าวจ้ามึงดู
ยิ้ม
หนึ่งข้าว
ก็แซ่บ
เปื่อยๆแหละ
พร้อมได้เมียหนึ่งข้าวแกงหน่อไม้พร้อม
เบิ่งแหน่ข่อยแก๊สน้ำตุกใหญ่ให้นี่จำสิกิน
เนาะ
จะกิน
กุ้มมือกุ้มสองมือ
มาแม่มากินน้ำกันน่ะ
น้ำดื่มกาอินซีแดงพี่น้อง
สิตำแก้วกินกับต้มไข่บ่เดี๋ยวนี้
เบาจานโอซื้อมาให้
ยังจะพักจะแง่งกันแหน่โอ้เราเห็น
เออเมียเพิ่นตำแก้วนะมันมีสาบ
เป็นอะไรเด้อ
หอมจนทวนเนาะคุณลุงเนาะ
บ่ว่าชี้เบิ่งแล้วว่าแซ่บ
เอามาลองมา
ว้ายไม่ได้ได้น่ะ
มันเผ็ด
อ๋อเฮือนชานกะสิแหละ
เออผัวเฮ็ดเวียกเมียเฮ็ดกินมันก็ซ้ำนี่แหล้ว
ก็ซ้ำนั่นแหล้วผมเมียบอกว่าเอ้ย
นี่คือจุดเริ่มต้น
แมน
บ่บอส
ลาวก็ดีใจเด้ได้ที่บนอยู่
นี่ ผัวขึ้นไปมุ่งไป
บัดนี้สิเป็นรักเป็นผ่านเลยเนาะจานโอเนาะ
อันนั้นเฮ็ดเวียกเฮ็ดเฮือนเฮ็ดชาน
โอ้ไม่ได้เอาดามเสียมอีกทำไมมันมาแหลก
แกงหน่อไม้ล้อท้านี่
บ่ตำไม้แล้วซ้ำนั้นแล้วแหลกซ้ำนั้นก่อนเนาะ
มันมาแหลกเว้ย
แมนแมน
มันมาแหลก
มาเอิ้นนะครับปากว่าทีมงานต้องได้ครบเนาะ
ได้ครบ
ได้ได้ได้ขึ้นเฮือนใหม่
ได้คกได้สากพี่น้องเลย
เพราะว่ามันเคลื่อนแล้วนะเด้บาทนี่เต็มที่แล้วได้เคลื่อนแล้วบาทนี่
แม่
เต็มที่
แมนแมนแมน
มีบอลไว้เครื่องไว้ของอันนั้นกับคน
จองต่ำ
นี่
ถึกแน่
เป็นบา
มีจากมันมันมัน
ตากระเบือใหม่
มาลูกลูกสิยางมาเฮือนก่อนบัดนี้
ก็ได้ยังเอามางามมากระคุณ
เฮ้ย
โดย
ได้
ยางได้กี่เขาแล้ว
รถเจ้ามาลุงน่ะ
แม่น
จะหน่อยมาบ่ลุง
ขี่รถบอกเมื่อ
เราเรามากินข้าวบ่
เจ้าหน่อยมาลุยได้อลุงเลย
ทำแล้วมานี่มาอื่นขึ้นเนาะ
เดี๋ยวจะหน่อยขอยสิโทรหาอัน
แมนแมน พากระจาดบอ
ผักกระจาด
โอ้รถหนาพอแผ่นสีท้ายเอานี่
บอบอสจังหน่อยขึ้นไปตีเช่นนะบอบอสนะ
นี่เด้
ฮะ
สร้างบอสเนาะซอยกัน
ช่วยกัน
แม่นแล้วแน่นอนอยู่แล้วดอกอะนะ
แม่นเพราะว่าโทรศัพท์ข่อยถ่ายคลิปอยู่เด้ข่อยก็เลยยังโทรบ่ได้ตอนนี้แม่น
เนาะ
มากินข้าวนะแม่กันก่อน
จังหน่อยให้บอบอสขึ้นตีเช่นเนาะ
แม่น
ผู้เพิ่นเคยเฮ็ดบ่ใช่ใช่บ่ถึงขั้นช่างดอก
แม่
เราก็ต้องปรึกษาบ่บอสนำแล้วบ่บอส
พอแล้ว
แม่
ก็คำไพ่เด้ปรึกษาแล้วนี่
บ่บ่อำไพพร้อม
ปรึกษา ลุงคำไฟแล้วนะ
ถือว่ามีแต่คนมีประสบการณ์นะ
แนวใดพอพอซอยได้นี่คือคอยซอยเต็มที่นะ เพราะว่าตอนนี้
นี่
ต้มหอย
เสาได้เสาหนึ่ง
โอ
ที่คุด้คุมแล้วนะยังอีกเสาหนึ่ง
เราต้มหอยบ่บอสนี่
เออใส่หัวจิงไข่ก็นี่ได้
อ่า
เราบ่ยอมเฉลย
ใส่หัวอีไข่ต้มหอม ต้มหอยมันก็หอมแล้วเนาะ
ผัวบ่เถิด
ยากหอยแท้บาท
เมียต้มหอย
คักเลยหอมไม่ห้อย
เอาพี่น้องเนาะ
ชูกิน
หมดแล้วเจ้า
โอเคเบาลิขอตัวกันเด้อบาทเดียวพี่น้อง
นี่จะหน่วยใหญ่
เก็บหอยพ่อมบ่มื้อเช้านี่น่ะบ่เถิด
เราเก็บหอยพร้อม
สบายบ่ไปเก็บน่ะปาดโต
หน่อไม้พร้อมเราไปหา มาแกง
หาหน่อไม้เก็บหอยมา
แล้วเราไปเก็บเอาผักอันนั้นมากินกับแกงหน่อไม้กระโตกกันยังบ่มีนี่เนาะ
โอ้ยัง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 
อ่าฮะ อันนี้เราเป็นเบิด
พักอีหยังอีหยังเล่ากับจักเบิดเนื้อกินกับแกงหน่อไม้นะพี่น้องเบิ่งแน่
อันนี้ไม้ผัวแล้วฮะ
ผักอาฮีนผักแวน
ปะ พักอีฮีนพักนางแวนพี่น้องเอ้ยพักนางฮีน
นางเวิร์นบ่มี
เออ
บ่เทิดยิ้มไปเป้ยได้เมียอันขยัน
พี่น้องเนาะ นี่ละพี่น้องเลย
เราก็
มีได้อันผู้ใหญ่ใจดีทักมาว่า
จักเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินได้
อุ้ยไอ้เทิดจะขยันจังเลย แม้แต่ไข่ก็ยังลุกอืมทางป้า
แม่นเพราะร่างกายเราดีเลยเด้
เราอยากได้หั้นแหล้ว เราก็ว่าอยู่ เราใครแน่แหละเราบ่อยากอยู่ซื่อๆนะบ่เทิดนะ
บ่เทิด ยาน่ะให้สบายกินนะบ่ยางามน่ะ
บ่เอาแม่กินข้าวหมดทุกคน
ทางงามทางดูพร้อมได้พอเพจเอ้ยเห็นบ่เราได้กินยามื้อนี้กับมื้อวานนี่มามื้อนี้เราเฮ็ดกินสู่บ่าวเทิดกินเลยนี่ฮะ
กล้องหมอแพทย์แจ้งอย่างนี้ให้
ป้าโตถือว่าเป็น
บ่กล้องข่อยมืดบ่บ่บ่แต่ว่าแล้วนะ
ครอบครัว
ดูนี่พี่น้อง
อยากสมบูรณ์เนี่ยได้บัดนี้ฮะ กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันพี่น้อง
มาเด้งแสงจำเด้
เออต่างคนต่างให้กำลังใจ ทางผัวกะเฮ็ดเวียกสร้างบ้านบอนอยู่บอนเซาทางเมียกะแกงหน่อไม้รอท่าลงมากะกินข้าว
เอิ้น FC กินน้ำได้ไหมใบ
น้องพ่อแพทย์
ทางยังไง
มา
เอิ้น FC ในกล้องอะนะผู้เพิ่นเบิ่งอยู่ไกลนะ
กินได้บ่
กินได้เขากินอ่ะอันนี้แหละเขาเอิ้นว่า
พักบอนเต้า อันนี้ได้
บ่แม่น
เออ
ผัก
อันนั้นพักอันนั้นพักอัน
พักปอดนะ
ตับเต้า
พักปอดนะนั่นฮะ
เออพักตับเต้า
บ่แม่น
ตะเต่าบ่
เออ
พักปอดนะนะบ่าวเทิดนะ
ขอขอเคยกินอยู่
บ้านข่อยเอิ้นนะ
อันนี้ถ้าผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นเห็นก็คือสิยิ้มแหล้วดีใจเด้คือว่าไท
เห็น
ได้เมียให้กิน
เจ้านี่ก็ตั้งมกตั้งใจ
มันจะกินบ่
บ่าวเทิดค่อยมี
หักแพงกันเนาะพ่อแพทย์
แนวมาต้อนเจ้าอยู่ได้ค่อยเอาน้ำเมียค่อยเพราะว่าเมียค่อยขายเสื้อผ้า
แม่น โอ
ค่อยได้เสื้อมาตัวหนึ่งนี่เสื้อใหม่
้ โอ้
ฮะมาให้บ่าวเทิด
ให้ว่าเธอได้นุ่งบ่เข้ากันเลยบัดนี้ฮะถึกสีถึกงามเลยพี่น้องบ่าวเทิด
เสือไหม เอาเอากินกินกินเนาะพี่น้องไอ้คุณ
เชื่อไหม
แมนแมน
มาต้อนบ่เทิด
เสือไหมบ่
ย่องคอยนะกว่า
กินข้าวเช้าบ่บ่าวเทิดนี่หรือว่าข้าวเที่ยงนี่
บ่แพทย์ ย่องคอยเน่
คอนคอนคอนไป
ข้าวเที่ยง
ย่องคอยเน่
เบาบอสเก่งจังเลย
บ่าวบอสกะเก่งจังเลย
อ่ะได้เสือไหมมาเทิดพี่น้องเนาะบอส
ขนาดที่พอดีอยู่ไอ้เทิดเลย เพราะว่ามันเป็นเบอร์ XL
LS บ่มีบ่
นี่แล้วนุ่งร้องเบิ่งเด้อกินข้าวอิ่มเด้อ
เยี่ยมมากบาวบอสเก่งจังเลย
เปิดอะเมียคอยขายเสื้อผ้าคอยเลย ขอเมียตัวนึงว่ะมาหาไอ้เทิดเพราะว่าเราเห็นเสื้อน้อยตัว
พอได้เปลี่ยนเนาะ
มื้อหน้าคอยสิคอเอาชุดอันน้ำเมียคอยมาให้เอ้ยใบพร้อม เอาบ่
บ่เอา
งามได้ชุดเมียคอยนะ
บ่งาม
อย่าเว้านะว่าบ่งามเนาะ
เอาหันแล้วเอากันเอามาให้
เอามาให้แล้วเอา
เราให้อยากได้แล้ว
เขาอิ่มแล้วจะให้บ่เทิดร้องชุดเนี่ยเนาะอ่าเดี๋ยวจักเบัดผักหยังกินกับแกงหน่อไม้หน่อแมงผักตุ้มมุมเจ้าฮู้ปะ
แล้วหน่อย
ฮะผักตุ้มมุมถามใบๆแล้วฮู้ปะ
โอ้
ฮู้เนาะผักตุ้มมุมที่มันมักเกิดตามตีนโพนนะ
อืม
อ่ากินแกงหน่อไม้
ถั่วยที่บกูดบ่เบาเถอะ
ถ้วย
บอกกู
กระกูดแล้วอันนี้
มันอ่อนมันฮ้อนมันถึงน้ำฮ้อนนั้น
ไว้ก่อนบ่อัดก็ได้ต้มหอยนะ
แม่นเอาไว้ก่อน บ่อัดก็ได้
อ่าแล้วใส่ห้อนมักพริกต้มหอยแล้วสิแกงอันนี้
แล้วเอาใส่
แล้วหัว
ให้มันเพชรและให้มันคายขี้ดินออกไว้เราอะ
เออ
สูตรของเพิ่นอะนะ
บ่เราเป็นเราให้กินเป็นผู้อ่านใจน้ำไม้ก็แซ่บ
หลายคนก็ว่าอยู่ได้อันบาบอสเอามาพริกใส่เลยให้หอยคายขี้ดินออกง่ายสบายเราหูเด้
วานนี่ล่ะแนวป๊บก่อนกันเป็นแบบว่านะเราบอกปากเราให้ มาวันนี้นี่แนวแนวอัน FC เพิ่นอันยิ้มอยู่แล้วเนาะ
แมนกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตาเนาะ
ทางอันก็กินเป็นบาทนะ
เราฮู้จักฮอดแกงหน่อไม้ล้ออันทางบ่อเทิดหั้นนะอันบ่อบอสก็ถือว่าเรานี่มีกำลังใจหลายแล้วเฮาว่ะสบายนี่เราต้องการกำลังใจได้ตอนนี้หั่นนะเพราะว่าทุกคนก็คอยให้กำลังใจทางสบายเพิ่นพี่น้องเอ้ยแล้วก็ทางบ่อเทิด
แต่แซ่บ
เราก็มีกำลังใจอยากมาเริ่มต้นใหม่เนาะ
มันกระโตกเนาะโคกสาก
ถือว่า
ขาดหลายอันเลย
เห็นไม่ชมวะน่ะ
เป็นครอบครัวที่อบอุ่นบัดนี้ฮะ
แล้วสิต้มมา
คันได้บนพักบนเช้านี่ถือว่าสุดยอด
มึงห้ามถอดกูสิเสียบไว้สามร้อยปีเขากูด่าไว้
ต่อไปนี่ เราสิเฮ็ดหน่อไม้แห้งไปจัก
อืม
ไว้กิน ไว้กินยามบาดมันบ่มีเด้บาบอสเฮ็ดใส่ถุงไว้นะ
แม่นแล้ว
เราสลัดเด้
อืม
เจ้าสิเฮ็ดอยู่บ่อันหน่อไม้ใส่ถุงไว้อันสาวใบคอยสิเอาถุงยางมาให้
มีหอนหอย
เจ้าสิเฮ็ดบ่
อืม
มืออื่นอ้ายจะเอาตรงยางมาให้เด้อเจ้าแก้ๆแล้วกันหนึ่งใส่ตรงยางเด้อ
กูจักอยู่
กูจักบ่
ไม่ต้องบอกซูก็ได้นึ่งก็ได้ต้มก็ได้
มืออื่นอ้ายจะเอาตรงยางมาให้เอาจักสิบถุงเนาะพอดีกินกุ้มแรง
เอาตับหนึ่งจะไปขายเลย
ยอมหับเราเป็นเนาะ
ตับหนึ่งมีรอยเท้าทง
หาหน่อไม้มาก่อน หาหน่อไม้ได้ก่อนเอาเทือละสิบถุงมืออื่นจะเอาตรงยาง
ก็ยอมเลย
โลพี่น้องเอ๋ยมาให้ทางสาวใบเพิ่น
เอาใส่ฟางมานำ
เสือฟางมานำเนาะ
อืม
มามัดพี่น้องเอ้ยเอายางติ้วไปยัง
ที่มัด บอสักฟางเขามัดหอยไว้
เสือพางมัดหอยได้ได้ได้มืออื่นอ้ายเอามาให้ เอาที่ละสิบถุง เจ้าได้
เอามาหลายๆแล้วตับหนึ่งเลยสิเห็ด
หน่อไม้แล้วก็ จะได้หน่อไม้มาแล้วก็บรรณาอ้ายเข้ามาก็เอามาให้อีก
ต้มเอาบ่
บอเฮ็ด
สบายเราหู้อยู่เราหู้จักสูตรอยู่เราว่าบ่ให้บอกเรา
ต้องทำสูตร แล้วบ่มีให้เน่าบ่มีให้เปื่อยอีกเอาไว้สามร้อยปีก็บ่มีแตกอีกแล้วไม่เอาเค็มไปแทงมัน
มืออื่นอ้ายจะเอามาให้สัญญาแล้วสิบถุงมืออื่นนี่สะก้อนกับเสือกทางพี่น้องเอ้ยมาให้สบายเฮ็ดหน่อไม้ถุงไว้
โทรตามมานะ
อ้ายเอามาให้แล้วเจ้าเฮ็ดได้เด้อบ่แม่นสิเอามาให้น้ำลินเนี่ยบ่ได้เด้เนาะบ่บอด
แต่พวกแม้เรากินข้าวล่ะแม่เรากินข้าวก่อน
<laughs> เราตั้งใจกินได้พี่น้องเอ้ย
แม่น แต่เราต้อง
ว้าวตาแซ่บบ่ดีเนาะ
คอยอยากน้ำเกินน้ำลายเอื้อมอยู่เนี่ย
อ่า
มีมื้อนี้บ่เธอกินแล้วก็ยิ้มพร้อม
เอาเงินกันนี่แม่
ทั้งกินทั้งยิ้มพร้อมมื้อนี้ฮะอารมณ์ดี
หอยใหญ่นะค้าเกรงใจกันบ่ฮะ
สุดๆพี่น้องเอ้ย
ไงนะ
นะ
กูเงินน่ะนี่เขากินได้
เกรงใจกันแล้วเบิ่งในไผก็
บ่ได้เกรงใจแล้วสิกินให้เบิ่งโลด
บ่แล้วคันผู้หนึงกินพยานผู้หนึงเสียจอ
บ่ได้เกรงใจผู้ใดแล้วอืม
บ่เทิดเรา ดีใจสุดๆมื้อนี้ฮะ
อย่าทิ่มเลยดูนี่นะ
อ่ากลับ
เหยียบเลย
บ่าวเทิดว่าบ่ต้องเกรงใจอยู่ในหม้อยังต้มยังหลายแล้ววะ
จะได้เหยียบอะไร
นี่แหละโอ้แซ่บขนาดเนาะ
จากว่าแต่
น้ำ น้ำสิบ่หัวอันถือบ่นอนจะบ่บ่เทิดนี่ฮะเบิ่งในตัวโซดอยู่นี่ฮะ
เขาเอิ้นว่ากลอแต่ในบ้านคนนี่
น้ำนี่ฮะเฮ็ดจังไดนี่โตเขาบ่สิเฮ็ดจังไดนี่ฮะ
เออ
โตเขาโตจะคู่อยู่บ่เฮ้ยโอ้ยมันถือบ่นอนนั่นน่ะว่าแล้วข่อยว่าอยู่มันถือบ่นอน
เอาไป
เอายำมาพี่เอา
อะพี่น้องเอาเป็นกินข้าวกินน้ำอิ่มพักเที่ยงเฮ็ดเพื่อนก็เรียบร้อยแล้วพี่น้องอะนั่นเด้มาเบิ่งก่อน
เด้อ
เออจำเอาบัดนี้
นี่เด้เฮือนชานกระดาษพี่น้องอะ
มาทางนี้เป็นได้ไรมาพักทางใหม่
เนาะมันถึงไหลเนาะ
มันบ่จากไหนมันอ่างทางนะ
เพื่อเป็นหลายพี่น้องเลย
ดูแล้วมันยังบ่ ดุอ้าลงมานี่ฮะถ้าเราพอแห้งเปียกเบิด
แซ่บบ่เฮ้ยแซ่บเนาะ
อ๋อแค่มันแล้วเราอะถามแล้วพี่น้องเลยเจ้าก็ย่องย่องเมียและแซ่บแท้เรามาหนาเราก็มีกำลังใจอยากเฮ็ดหักแซ่บอยู่ก็เบิ่งนี่กินพร้อมยิ้มน้ำ
แซ่บแซ่บ
แซ่บขนาด
ทำไว้ใส่ยานางเลยเนาะ
หมดแล้วบักนี่
ขันบริชัยยานางยังทำนี่พี่น้องขันได้ใช้ยานางนี่เออสุดยอดเนาะแถวนี้บ่มีบ่ไอ้เถิดบ่มียานาง
หายากยานาง
เพราะว่ามันบ่แม่นเป็นดงเนาะมันอยากหาอึดพี่น้องเลย นอกจากกูและหิมแม่น้ำคลองหรือว่าทางบ้านท่าหัวสร้างอาจจะมีอยู่ทางนั้น
เอาอีกเนาะเว้ยตั้งอีกเนาะ
เราบอกอยู่แล้ว
เสียตาเกี้ยวเกี้ยว
อันนั้นแหละเราก็หมายบอกให้เจ้าไปเอาอะฮะเปิดตักเบิ้ลพี่น้อง เบิ้ลรอบสอง แกงหน่อไม้กินตอนเที่ยงมันโหลดโอ้ยแซ่บแท้ๆได้เจ้ากี่ซบเป็นเหล้าเป็นห้ามผู้แล้วบาบอสจะอืดน้ำลายเอื้อกผู้แล้วหอมไม่ห้อย
ปวดขนาดเนาะ
แซ่บอหลีข้าวกับข้าวฮ้อนแกงกับแกงหน่อไม้ฮ้อนบัดนี้ฮะหมอกับบรรยากาศ ฝนตกงี้งี้
เรื่องเรื่อง
ยังไรออกมานะมาหัวค่อยระวังออกมานะมาสเต็ปปูรูบ่มีบ่ไอ้ปันกันไง
หมากสเต็ปกูรู้นะใช่นะ
หมักที่พวน
มากปีวือบ่มีแต่ว่าเคยเห็นอีกยังมีอีกคนซื้อเทิดในโลกใบนี้แม่นคนนั้นตายเด้อ
เป็นจั่งใด
ในปัจจุบันของเมืองลาวนี่มันมีคนซื้อเทิดจากคนเลย
สินำหาเอาเห็นเบิดบ่
เออได้ยินเขาเอิ้นว่าบักเทิดอะไรคือว่าเบิดเลยคันว่าบักเทศแล้วบ่แม่นคันว่า เออ สิบอกให้ ว่าสิเปลี่ยนชื่อแล้วเปลี่ยนบ่ได้กูบอกไว้โลดว่าเปลี่ยนชื่อแล้วเปลี่ยนบ่ได้
พักยังเฮ้ยเนี่ยบ่พักอันนี้นะนี่
ผักเอ็นจอด
หึ
มึงจะกินบ่
เหรอ
อันนี้แหละเขาเอิ้นว่าผักเอ็นจอด ผักจอดเอ็นก็แม่น
ยังพักเอ็นจอดจอดเอ็น
คนลาวเอิ้นว่าผักตบ บ้านสุกูเอิ้นว่าผักเอ็นจอดหรือจอดเอ็นกูบูฮู้
ผักตบสวาว่ะ
หกอันเพลงตัวจิตรกร
มีที่ผักตบสวายยากกล้วยเทาบ่มี
อ่าฮ่าฮ่า
ก็เราเทิงเอิ้นว่ายากล้วยเทาเห็นว่ามันพัดในวังน้ำน่ะตัวดำๆน่ะอันนั้นแหละยากกล้วยเทาเขาเอิ้น
อ่าแบบนี้มันต้องเพิ่มซ้ำเวลาในแบบนี้เนาะ
สองเวลานี่ก็เราเฮ็ดกินเฮ็ดอย่างให้เจ้าแล้วว่าเถิดถือว่าเรา
โอ้โห มาน้ำหลัง
จิตใจดีแล้ว
อัพเต็มละเองยังไม่ได้เต็ม
บ่บ่บอส
ฮะ
เอาซ้ำเวลาเลยบ่
บ่ได้
สองแล้ว
กินสองพอ
บ่
ไปเสือเงินกูกับมึงตายทรมานจังหน่อยนี่มึงเฮ็ดโลดมึงเฮ็ดกับกูนี่มึงพาหมู่วางแผนน่ะจังหน่อยเมืองเล่าวนี่สิทะลุกับผู้ใดอยู่แคมคลองน่ะมืดเหงือกเอา
มันสิ กินเกินบ่ได้เลย
ฮะ
ไปกินอยู่วังน้ำ
กินเกินเวลาบ่ได้มันสิบ่เป็นยา
อ่า แล้วผู้ใดมักไปเล่นแคมคลองน่ะมืดเลยมันเอาหนึ่งกินเบียร์ก็ตายยันเบียร์กินเหล้าก็ตายยันเหล้ามึงเฮ็ดเฮ็ดกับเมียมึงนี่
เออ
ร้านคาราโอเกะพวกกะลีน่ะมาเรือ พวกติดเอดก็มีพวกอีกีก็มี อืม
แม่นบ่เว่าไป
พวกให้อภัยแต่คนอยู่ในวังน้ำเท่านั้น
เว่าไปเลยบัดนี้ฮะ
คนอยู่ในโคกบ่มีหมดเลย
อย่าเว้านะโอ๊ยเว้าให้เขา
เรื่องของเขาเนาะบ่เถิด
ให้เขาหมดเลยพวกเป็นกะลีพวกไข่ศาสตร์ประเทศศาสตร์เมืองลาวนี่
อย่าเว้าสาวใบเนี่ยนะ
อืมเว้าไป
มัน
อืม
หยังแหละ
บ่ดีเว้าเรื่องคนอื่น
หาเว้าเลยเลย
บ่มักสันดานสัวพระเยซูว่าบ่มักสันดานสัวเอาทิมลงมาให้นี่ไพ่ทิมลงมาให้นี่พระเยซูเลยทิมลงมาให้นี่พระเยลาวบ่มีดอก มึงอย่าควัดอันนี้จะมามึงถึงลุงมากระทุนนี่มึงยันว่าอยู่ดอกเออ
มันหยังอะนะ
ลุงวางเอ้ยวางลุงกับบ่แม่นละอืมบอกบ่บ่พาไปปามปลอมแป้งเป็นบักเทิด ไปนอนน้ำกูมันมีเวียกอ่ะ
ไผ
ยังที่ไปปลอมแป้งเป็นผู้ใดอีก
ไผปลอมแบงให้
เออบยันบาปบยันเวรบ่แต่วันบยันเทวดาจองเวรจองกรรมบ่
อ่าแต่กินข้าวก็ได้พี่น้อง
อ่ะโอเคเพื่อน
ตอนกูจมตอนนี้กูจมใช้แม็กเข่าแม็กน้ำอันนี้แม็กอาหารเลย
พ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ทางบ่าวกับไพจะขอตัวจบคลิปไปก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะฝากพ่อแม่พี่น้อง FC สุขูสุคนอะไรเนาะฝากเป็นกำลังแห่งใจให้ในเด้อพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้อง FC เบ
กิโลจุก็ได้กัน ยันตายทรมานอยู่แล้วคน
ิร์ดสุขูสุคนอะไรพี่น้องเลยเนาะสำหรับคลิปนี้
คอยกินน้ำนะสิตาย
ขอโตวโจะก่อนเด้อพี่น้องขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อสวัสดีพี่น้องเลย
ฮะ